เช้านี้สั้นๆ สั้นๆ ได้ใจความ เพราะอะไรรู้ไหม ตกใจระหว่าง เปิดฟังบทสวดชินบัญชร เพราะเมื่อวานเนี้ย ไม่รู้นึกยังไง ก็ไม่รู้ว่ามันมีปรากฏการณ์ขึ้นมาอย่างหนึ่งแล้วกัน แล้วมีความรู้สึกว่า นึกถึงพระคาถาขององค์ หลวงพ่อโตเนาะสมเด็จพระพุทธาจารย์โต แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะสวดชินบัญชร มันมีปรากฏการณ์บางอย่างอะซึ่งมันแปลก เอาเป็นว่า มีความรู้สึกว่าต้องขออัญเชิญพระคาถาเนี้ยมาปกปักรักษา ด้วยโมเมนตัมนั้น แล้วก็อยู่ๆก็โอเคแหละ พี่ก็เก็บห้องทำความสะอาดอะไรเงี้ย เสร็จแล้วปุ๊บก็ ไม่ได้ใส่แว่น เพราะว่าสายตายาวเป็นคนที่แบบยาวกว่าเอียงอ่ะมันจะเห็นตัวหนังสือเป็นแบบผสมผสมกันหมดเลย ก็ไม่ได้ใส่แว่นหรอก แต่ว่าก็หันไปที่คอมอ่ะเนาะแล้วก็เปิด พิมพ์คำว่า มีคำนึงกระเด้งมาแบบว่ามหาเมตตาใหญ่มหาเมตตาใหญ่อะไรเงี้ยเออพี่ก็ไม่ได้นึกอะไรเนาะพี่ก็พิมพ์เหมือนเดิมแหละก็พิมพ์ไปว่ามาเมตตาใหญ่ มันก็กระเด้งขึ้นมาแล้วก็คลิปแรกก็เปิดเข้าไปเลยเห็น คือมันมองไม่เห็นตัวหนังสือนึกออกไหมถ้าคนแบบว่าสายตายาวกว่าเอียงด้วยจะรู้ว่า <coughs> เวลาเราไม่ใส่แว่นปรับสายตาจะเป็นยังไง ก็อะไรเด้งขึ้นมาแรกพี่ก็คลิกเข้าไปฟังเลย ปรากฏว่า สวัสดีค่ะอะไรเงี้ยเขาก็พูดเนาะเป็นรายการใหม่เป็นช่อง YouTube ชื่อ อะไรวะ ลืมอีกแล้วอะยานวิเศษหรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับยานยานเนี่ยเป็นดาราวัยรุ่นพิธีกรวัยรุ่นสองคน ซึ่งน่าจะรู้จักพี่ก็ไม่รู้จักเขานะว่าน้องชื่ออะไร เอาว่าหนึ่งหญิงหนึ่งชายแล้วกัน อันนี้ประเด็นก็คือว่าพอเข้าไปฟังเนี่ยมันเป็น อะไรที่เราไม่รู้ แล้วเราได้รู้ได้กระจ่างในหลาย ๆ เรื่องเลย คือต้องยอมสารภาพก่อนว่า พี่ก็สวดพระคาถาชินบัญชรมาตั้งแต่อายุ น่าจะ18หรือ19ถ้าจำไม่ผิดณตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยมีความวุ่นวายมาก น่าจะปี2528หรือเปล่าสำหรับพี่นะ น่าจะ ซึ่งมันเกิดการเปลี่ยนแปลงของ สังคม การเมืองความรุนแรง ถ้าใครอยู่รุ่นนั้นจะรู้มันมีการก่อวอร์ดกันเยอะแยะมากมาย หลายยุคหลายสมัย ก่อนที่จะมาเป็นหลาย ๆ สีเนี่ยมันจะมีที่หนักเลยที่พี่ได้อยู่ด้วยในเหตุการณ์ และมีเพื่อนเข้าไปอยู่ด้วยแล้วก็เฉียดตายก็คือยุคพฤษภาทมิฬณตอนนั้นมีการรณรงค์ให้กันช่วยให้ไปสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรเนี่ยที่ลานพระบรมรูปทรงม้าไม่รู้เด็กสมัยนี้จะรู้จักกันไหมเพราะว่าปัจจุบันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังเนี่ย ด้านในไปแล้วเพราะมีการปิดกั้นรั้วไปแล้วมันจะเป็นอยู่ตรงสวนน้ำพรเมื่อก่อนจะมีสวนน้ำพรสวนน้ำพรเด็กรุ่นนี้ก็คงไม่รู้จักแล้วเพราะเมื่อก่อนเวลารับปริญญาของ มหาวิทยาลัยราชภัฏหรือมหาวิทยาลัยไกลๆเนี่ยจะไปรวมตัวอยู่ที่นั่น มีเขาดินอยู่มีพระที่นั่งอนันตสมาคม เป็นถนนราชดำเนินใหญ่มาก ซึ่งองค์รัชกาลที่5เนี่ยท่านได้ เหมือนกับเอาความคิดของถนนของฝรั่งเศสอะที่ใหญ่ๆพี่จำไม่ได้ชื่อถนนอะไรอะเนาะ มาตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่มีความทรงจำค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้ไปปฏิบัติภารกิจตรงลานนั้นน่ะมาหลายปีเป็นสิบสิบปีเหมือนกันเกือบ20ปี เหตุมันเกิดจากว่าวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีกระแสออกมาว่าขอให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย มาร่วมกันช่วยสวดพระคาถาชินบัญชรกันเพื่อจะช่วยให้ประเทศชาติเนี่ยรอดพ้นจากภัยพิบัติณเวลานั้น เพื่อนพี่ที่เรียนอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับ ก็คุยกันนะเนาะก็ชวนกันว่าไปไหมอะไรเงี้ยเขาจะมีสวดทุกวันอังคารกับวันพฤหัสที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเราก็ไปนะตอนนั้นก็ ก่อนที่จะไปเนี่ยมันมีปรากฏการณ์คือ สมัยก่อนเนี่ยคือ ถ้าบ้านเราเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยคนโบราณเขาจะไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังเป็นอยู่ไหมอะนะแต่รุ่นพี่คือ <coughs> เขาจะมีโซนที่เป็นเขาเรียกว่าห้องพระ คือ ก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราจะมีพระพุทธรูปเนี่ยตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์เก็บมาคือรุ่นคุณทวดอะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็นพระ หลากหลายนะในแต่ละบ้านแต่ละวัฒนธรรมจะมีการเก็บสืบทอดกันมาเนี่ยไม่เหมือนกันส่วนบ้านพี่จอยเนี่ยพระประธานจะเป็น จำได้ว่าเป็นองค์นั่งปางน่าจะเป็นเรียกปางมารวิชัยอ่ะคือมือหนึ่งท่านนั่งสมาธิมือหนึ่งท่านจะเป็นแบบนี้แล้วก็จะที่เห็นประจำก็คือจะมีองค์พระแก้วมรกตซึ่งชอบมากแล้วก็มีองค์หลวงพ่อโสธรที่จำได้นะ แล้วก็มีพระอื่นๆอีกแต่จำได้เท่านี้ แล้วก็ พี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่จะเป็นคนแบบว่าโดนสอนให้สวดมนต์เนี่ยตั้งแต่เด็กเพราะว่าที่บ้านเนี่ยคืออาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของ องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็จะต้องให้หลานๆเนี่ยไปสวดแล้วก็ไปสวดมนต์ทุกเย็นพอทำการบ้านเสร็จกินข้าวเนี่ยประมาณตอนเย็นเนี่ยหลานทุกคนจะต้องไปนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิอันนั้นคือโดนฝึกมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วทีนี้ มันเกิดปรากฏการณ์ตรงที่พอเราจบปุ๊บเรารู้สึกว่า เราก่อนที่จะรู้ข่าวว่าต้องสวดชินบัญชรเนี่ยมันมีความแปลกก็คือว่าเข้าไปนั่งห้องพระสวดมนต์เหมือนเดิมไปเปิดพี่จอยชอบค้นน่ะชอบค้นหาบทสวดมนต์ใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ไปเจอเล่มนึงเก่าเก่าเก่ามากๆอ่ะจำได้เลยรู้สึกมันจะประมาณไม่ถึง10หน้าเล่มบางๆเล็กๆเลยนะนึกถึงสมุดสวดมนต์เล็กๆอ่ะ หน้าปกจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆจำได้แล้วก็มันสกปรกดำๆออกจะแบบเกือบจะเป็นเทาแล้วก็เห็นเขียนตัวหนังสือว่าคาถาชินบัญชร ในเวลานั้นก็เปิด เหมือนมีความรู้สึกอยากสวดเราก็ไปเตรียมพี่จะที่บ้านพี่จะต้องแบบให้เขาเรียกอะไรอะเปลี่ยนน้ำพระทุกวันโกนหรือวันพระแล้วก็จัดเขาเรียกอะไรจัดแจกันนะบ้านพี่จะเป็นแบบนั้นแล้วก็เก็บกวาดเช็ดถูคือทุกอาทิตย์เนี่ยจะต้องมีจะต้องทำเราก็ทำเป็นปกติก็ขึ้นไปแล้วเสร็จแล้ววันนั้นก็นั่งอยู่สักพักหนึ่งยังไม่ได้สวดเลย ในเหลือบไปเห็นหนังสือสวดมนต์ชินบัญชรเสร็จแล้วก็เปิดไปหน้าแรกก็ การ บูชาหรือว่าไหว้หรือว่าสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรที่ถูกต้องเนี่ยควรทำอย่างไร ก็อ่านเสร็จมันก็จะต้องมีการเตรียมเช่นเหมือนขึ้นไหว้ครัวนะจะมีพี่จำไม่ได้แล้วแหละเหมือนมีดอกมะลิด้วยมีดอกไม้กี่สีมีธูปกี่ดอกแล้วก็ต้องกล่าวคำปฏิญาณน่ะสักอย่างนึงพี่จำไม่ได้จริงๆ part เนี้ย แล้วเราก็ทำตามอ่ะเอาเป็นว่าพี่ทำตามแล้วพี่ก็สวดเริ่มสวดครั้งนั้นอ่ะเป็นครั้งแรกครั้งที่สองก็ตอนที่มีเหตุการณ์บ้านเมืองแล้วเพื่อนก็ชวนเราก็เลยแบบเอ้ยคาถานี้เราคุ้นแล้วแหละแต่เรายังจำไม่ได้นะคือต้องเปิดหนังสือก่อนตอนแรกเพราะว่าบทเนี้ย <coughs> เป็นบทที่คำอ่ะ ค่อนข้างจะแบบยากนิดนึงอะเนาะแต่สำหรับบางคนอาจจะมีปาฏิหาริย์ในการที่ท่องปุ๊บครั้งแรกแล้วจำได้เลยแต่พี่จอยเนี่ยจำทั้งหมดท่องจำเนี่ยไม่ได้ก็จะพกหนังสือไปด้วยไปไหนเจอวัดไหนที่มีแบบว่าแจกสมุดสวดมนต์นะและแจกพระคาถาชินบัญชรพี่ก็จะหยิบติดกระเป๋ามายิ่งเล็กได้เท่าไหร่ยิ่งดีเพราะมันพกในกระเป๋าได้เวลาเราจะสวดเราก็หยิบขึ้นมาเลยทีนี้ ก็ไปสวดที่ลานพระบรมรูปทรงม้ามาพักหนึ่งอะโอ้นานเลยแหละไปว่างไปปุ๊บก็คือตอนคืนคือเปิดอยู่แล้ว24ชั่วโมงไงเป็นลานสาธารณะเนาะยิ่งกลางคืนยิ่งสวย ก็จะไปสวดกันเขาน่าจะสวดกันประมาณ 2 ทุ่มถ้าพี่จำไม่ผิดก็ไปสวดกันว่างก็ไปอังคารพฤหัสเสาร์เขาจะมีคนมานำบทสวดคนจะเยอะมากเลยที่ลานตอนนั้น <coughs> เสร็จแล้วผ่านมาพี่จอก็สวดมาเรื่อยๆแหละ สวดมาประมาณสัก10 ปีแต่ตอนที่สวดเนี่ยเหมือนกับมีอีกบางกระแสเนี่ยก็เหมือนกับว่าอัญเชิญพระโพธิสัตว์คือองค์พระแม่กวนอิมแล้วมันมาไม่รู้ไปได้ฟังมาจากไหนเนาะนานแล้วเหมือนกับว่าถ้าได้สวดพระคาถาชินบัญชรก็ถ้าไม่ทานเนื้อสัตว์ได้ก็ดีหรือจะไม่ทานสัตว์ใหญ่เช่นเนื้อวัวได้ก็ดีพี่ก็เหมือนอารมณ์นั้นเหมือนก็ไม่ได้กินเนื้อวัวมาเหมือนกัน10 ปี ก็เหมือนกับแบบก็ดีนะก็ไม่กินเนื้อวัวก็เลยไม่กินไม่ได้เป็นคนไม่กินเนื้อวัวมาพักหนึ่ง เสร็จแล้วพอ10 ปีผ่านไปเนี่ย พี่ไปที่ วัดระฆังวัดระฆังรู้จักใช่ไหมวัดระฆังก็คืออยู่ตรง แถวแถวศิริราชอะแล้วเดินมาเนาะมันจะตรงข้ามกับวัดพระแก้ว แถวแถวในเมืองอะกลางกลางเมือง <coughs> ศูนย์รวมใหญ่เลยอะก็คือที่ก่อตั้งของกรุงรัตนโกสินทร์นั่นแหละ แล้วก็ ไปวัดระฆังเนี่ยเป็นครั้งแรกคือเคยได้ยินว่า ท่าน สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านเคยมาเหมือนกับเป็นเจ้าอาวาสหรืออะไรสักอย่างคือเราก็ได้ยินนะเนาะเราก็ไม่ได้เคยไปเพราะมันไม่มีโอกาสเมื่อวันหนึ่งไปอยู่กับบ้านของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านอยู่แถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้วเสร็จแล้วคราวนี้คุณแม่เนี่ยก็พาไป <coughs> พี่จอยก็ ไปเสร็จก็ไม่เคยเลยนะไม่เคยได้เข้าไปไหว้ในโบสถ์พระประธานอะที่วัดระฆังอะ เราก็แม่ก็บอกขึ้นมาสิขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอขึ้นไปข้างบนก็อู้พระประธานสวยมากเป็นครั้งแรกก็แบบอู้ตื่นตาตื่นใจองค์ท่านใหญ่มากเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเห็นเหมือนเดิมก็ไปเห็นหนังสือสวดมนต์เล่มเล็กๆเงี้ยแล้วก็หยิบคว้ามาแม่ก็ถามอ้าวสวดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอบอกค่ะแม่สวดแต่หนูต้องตอนนั้นเริ่มพัฒนาตัวเองจากเดิมที่ต้องจำทุกคำเนี่ยเพราะว่ามันจะยากก็เลยเริ่มด้วยความชินนะเนาะ10 ปีแต่ยังท่องไม่ได้นะก็ยังจำเช่นสมมุติต้องเปิดดูเหลือบอะเหลือบมองว่าชยาชยาสนากตาพุทธะแล้วก็เหลือบเชตะเชตวาจะแบบเราต้องขอสองคำข้างหน้าแล้วก็สวดนึกออกไหมแม่ก็บอกอ้าวเหรอแล้วเสร็จแล้วอ่ะอยู่ๆมีน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดนี่แหละไม่แน่ใจว่าเป็นแม่ชีหรือว่าผู้ชายพี่จำไม่ได้ อยู่ๆแกก็เดินมาเว้ยก็บอกว่า หนูอยากท่องได้ไหมลูก พี่ก็บอกอยากท่องได้ค่ะ ไปเอาดอกบัวตูมนะ จำได้ว่า99ดอก เอามาไหว้ท่านแล้วมาจุดธูปบอกหลวงพ่อซะ แล้วพอไหว้เสร็จเนี่ยจะท่องจำได้หมดเลยทุกคำ ด้วยโมเมนตัมนั้นนะคือเราก็ไปเพราะมันใกล้ปากคลองตลาดแล้วพี่เป็นคนชอบเดินปากคลองตลาดรู้จักปากคลองตลาดไหมตลาดดอกไม้ดั้งเดิมซึ่งปัจจุบันน่าจะมีเป็นแหล่งที่2แล้วมันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากเพราะพี่ชอบมากชอบร้อยพวงมาลัยชอบจัดดอกไม้ ก็ไปเดินซื้อแล้วก็กลับไปอีกครั้งหนึ่งในวันน่าจะวันถัดไป แล้วเสร็จแล้วก็ไปจุดธูปจุดธูปเสร็จก็เอาดอกบัวเนี่ยไป ไหว้แล้วก็ระลึกถึงองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตว่าหนูสวดมาพักหนึ่งแล้วหนูขอ อาราธนาบุญบารมีของพระองค์ท่านให้หนูได้ท่องจำพระคาถาชินบัญชรได้ขึ้นใจโดยไม่ต้องดูอีกเลยโอปาฏิหาริย์เกิดมันท่องได้จริงๆว่ะไม่อยากจะบอก ก็ไม่ได้พิสูจน์อะไรนะโมเมนตัมนั้นคือก็กลับมาแล้วก็สวดปกติปรากฏว่าหนังสือไม่ต้องใช้แล้วจากนั้นเป็นต้นมาก็10 กว่าปีหลังจากนั้นมาอีก เสร็จแล้วมันก็จะมาโยนกับคลิปที่บอกก็คือญาณทิพย์หรืออะไรเนี่ยนะที่ช่องของน้องพิธีกรเนี่ยคือ การสวดมนต์ใดๆสวดมนตราเนี่ยนะมนต์ก็คือมนตรามันเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเนาะเพราะภาษาไทยมันมีรากเหง้ามาจากภาษาของเขมรบาลีสันสกฤตมาผสมกันแล้วก็พ่อขุนรามคำแหงท่านก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นอักษรของชาวประเทศสยามเมื่อ800 ปีที่แล้วดังศิลาจารึกเพราะฉะนั้นมันเป็นการที่พระองค์ท่านก็มองว่าเมื่อรวมตัวของประเทศแล้วเนี่ยควรจะมีภาษาของตัวเองท่านก็เลยได้คิดค้นขึ้นมาเนาะตามศิลาจารึกอันนี้ตามประวัติศาสตร์นะเสร็จแล้ว <coughs> มันก็มีที่มาของ ความรู้สึกของพี่เนี่ยณเวลานั้นเนี่ยว่าการจะสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่เราควรจะรู้ความหมายด้วยจริงอยู่เราอาจจะไม่รู้ภาษาบาลีหรือสันสกฤตเลย แต่ณเวลานั้นๆยังไม่มีอินเทอร์เน็ตต้องเข้าใจก่อนทุกอย่างเราต้องอ่านผ่านหนังสือผ่านตัวหนังสือฟังวิทยุหรือดูโทรทัศน์เท่านั้นเลยนะไม่มีสื่อใดๆไม่มีโซเชียลไม่มีโทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ได้เนี่ยเราก็ต้องหาพี่ก็ไปเจอหนังสืออีกเล่มหนึ่งเป็นคำแปลเป็นหนังสือสวดมนต์ที่แจกตามวัดทั่วไปแล้วก็หยิบมาแล้วปรากฏว่าในบทสวดทุกๆตอนเนี่ยจะมีความหมายหมดเขาแปลเป็นไทยให้พี่ก็เลยสวดบาลีด้วยแล้วก็สวดคำแปลด้วย เป็นเวลาหลายปีอยู่เหมือนกัน คำแปลเนี่ยจำได้และลึกได้เลยแหละว่าเป็นพระคาถาที่อัญเชิญ บารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลายๆพระองค์ นะตอนที่พี่มีความรู้ก่อนจะมาฟังคลิปนี้ก่อนนะหลายๆพระองค์แล้วก็เชิญมาปกปักรักษาเราตั้งแต่เนี่ยกระหม่อมลงไปถึงปลายเท้าเส้นขนทุกอันเหมือนกับแบบเป็นเกาะแก้วเพชรป้องกันพยานอันตรายที่ไม่มีสิ่งใดเนี่ยจะสามารถมาย่ำกรายเราได้ ไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจหรือวิญญาณใดๆหรือแม้แต่คุณไสยต่างๆอันนี้มีปาฏิหาริย์หลายครั้งที่พิสูจน์ให้พี่แบบรอดตายมาได้นะวันนี้ด้วยพระคาถาของพระองค์ท่านเพราะพี่ก็โดนมาเยอะเหมือนกันกับ Black Magic แต่เดี๋ยวค่อยไปเล่าให้ฟังละกัน <coughs> พอเสร็จปุ๊บ ก็มาฟังรายการน้องคนนี้เขาก็เชิญวิทยากร คนหนึ่งมา เหมือนกับมาแบ่งปันกันเขาก็บอกว่าการสวดพระคาถาชินบัญชรเนี่ยบางครั้งเนี่ยสวดเหมือนนกแก้วนกขุนทองเนี่ยมันเหมือนกับให้นกแก้วนกขุนทองที่พูดได้อะมาท่องเนี่ยเขาก็ท่องได้แต่ว่าการระลึกจิตเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่าสัตว์จะไม่ได้มีจิตในการระลึกถึงก็คือ สัญญาณจำได้หมายรู้เนี่ยของสัตว์จะไม่เหมือนกับมนุษย์สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการที่เราได้รู้คำแปลด้วยเนี่ยมันถือเป็นการดีเพราะเราเป็นคนไทยการที่เราท่องมันก็เหมือนกับแบบว่าท่องไปเพื่อให้มันจบแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเขาก็เลยค่อยๆมาไขปริศนาหลายๆอย่างที่แบบอุ๊ยขอบคุณเขามากขอบคุณช่องนี้มากขอให้เขาแบบ เผยแผ่ไปเยอะๆคือความหมายก็คือว่า จะมีพี่เองก็ไม่รู้เนาะก็ได้รู้มาว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านเป็นคน คิดบทสวดมนต์นี้ขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ประวัติที่แท้จริงก็คือบทสวดมนต์นี้ได้นำมาดั้งเดิมเนี่ยจากสมัยประเทศ ศรีลังกามันมีประวัติมาว่าพระมหากษัตริย์ท่านองค์หนึ่งเนี่ยได้ให้โหรหลวงเนี่ยมาทำนายว่าบุตรของท่านจะเป็นอย่างไรปรากฏคำทำนายออกมาว่า พระราชกุมารของพระองค์ท่านน่ะจะสิ้นพระชนม์ด้วยการอัศนีบาทก็คือฟ้าผ่าเนาะแล้วก็จะ สวรรคต พระองค์ท่านก็กังวลก็เลย เกณฑ์พระ อริยสงฆ์พระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นของศรีลังกาเนี่ยมาช่วยกันทำพิธีก็คือเหมือนคิดเหมือนกับ เขียนขึ้นมาเป็นมนตราก็เชิญมาทั้งหมด14พระองค์14องค์โทษที14องค์พระสงฆ์มาก็ได้องค์ละบทองค์ละบทมาเสร็จแล้วก็มันเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นก็สวดก็ให้พระสงฆ์สวดเสร็จแล้วอันนี้ขออนุญาตอ้างถึงคลิปของน้องนะคะที่นั่นซึ่งได้เครดิตมากๆเลยนะคะ อันนี้เล่าต่อมาจากคลิปต่อกัน แล้วเสร็จแล้วก็ พอสวดปุ๊บปรากฏว่าวันที่จะถึงคาดของพระราชกุมารเนี่ยฟ้าอัศนีบาทลงมาจริงๆแต่ว่าปรากฏว่าเฉียดแค่พระเศียรท่านไม่โดนท่านเนาะแต่ว่าก็ฟ้าผ่าลงมาจริงๆแต่ว่าท่านก็เฉียดตายละภาษาชาวบ้าน แล้วมันก็เป็นปาฏิหาริย์ท่านก็เลยให้คนในนั้นนะเริ่มสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้ววันนึงเนี่ยองค์สมเด็จโตเนี่ย เหมือนกับท่านเสด็จไปที่ประเทศศรีลังกาแล้วก็รู้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณของพระคาถาสมัยก่อนชื่อ ชัยยะบัญชร ชัยยะบัญชรนี่คือชื่อแรกนะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ อัญเชิญมาเสร็จแล้ว โทษสิไม่ใช่ no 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 sorry ไม่ใช่สมเด็จโตโทษทีค่ะเป็นพระมหากษัตริย์ท่านหนึ่งในยุคล้านนาท่านเสด็จไปแล้วก็ได้รับ พี่อาจจะเล่าผิดนิดนึงนะคะแต่ว่าเป็นการสืบต่อมาจากล้านนาเล่มนี้ต้นฉบับคือ14บทเนี่ยค่ะ14เขาเรียกอะไรข้ออะเนาะมันจะมีตอนในการบวชชินบัญชรถ้าใครสวดจะเข้าใจอยู่นะคะ มันจะเป็น14ตอนอยู่ที่ล้านนาแล้วสมเด็จพุทธจารย์โตท่านคัดจากล้านนาแล้วมาต่อในบทที่15โดยที่ วิทยากรท่านนี้ก็บอกว่าการที่จะสวดที่จะระลึกถึงเนี่ยถ้าเราสวดเราจะรู้ว่าเวลาเราสวดชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตเรชินะปัญชระเนี่ยเป็นชื่อขององค์พรหมเทพท่านชื่อองค์พรหมเทพชินะปัญชระซึ่งการสวด พระคาถาชินบัญชรทุกครั้งเนี่ยต้องระลึกถึงนอกจาก ที่หนึ่งที่เป็นที่ตั้งคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือระลึกในพระรัตนตรัยเสียก่อนนะคะการที่จะสวดแล้วได้อะไรเนี่ยจะต้องเริ่มจากการสวดเริ่มต้นอาจจะนะโมตัสสะแต่อย่างน้อยคุณต้องอาราธนาศีลนะ เขาก็ให้แง่คิดดีอาราธนาศีลบางทีเราจะแบบท่องไม่เป็นเช่นปาณาติปาตาเวรมณีเนี่ยไม่เข้าใจแต่ว่าแปลเป็นภาษาไทยเลยนะคะอาจจะแบบว่าสวดมนต์เช่นนะโมตัสสะข้าพเจ้าขอละเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตข้าพเจ้าขอละเว้นจากการ ลักขโมยของข้าพเจ้าขอละเว้นจากการประพฤติผิดในกามข้าพเจ้าขอละเว้นจากการพูดเท็จข้าพเจ้าละเว้นจากการดื่มของเมาสุราเมลัยก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็ดีนะพี่ชอบ แต่ถ้าสมมติคนท่องได้ก็คือเราน้อมจิตน้อมจิตให้บริสุทธิ์ซะก่อนเพราะว่าเราจะต้องมีศีลไง ห้าข้อนี้เป็นข้อยึดถือปฏิบัติที่ทำให้ตัวเราและจิตใจเราบริสุทธิ์ก่อนพออาราธนาศีลเสร็จแล้วอะค่ะก็เข้าไปสวดคราวนี้เขาก็มีคำถามแหละแต่ว่าสรุปรวมก็คือว่ามันจะมีบทต้นก่อนนะคะพอเสร็จปุ๊บนะโมตัสสะแล้ว3จบมันจะมีปุตตกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังเขาบอกว่าอันนี้ควรจะสวดด้วยถ้าหนังสือสวดมนต์ไหนไม่มีก็หาเล่มที่มีแล้วกันเพราะบทนี้เป็นบทที่กล่าวอ้างถึงสรรพคุณและขอบคุณในพระคาถาเนาะอันนี้ต้องมีก่อนเป็นบทเขาเรียกบทนำของพระคาถาชินบัญชร คำว่าชัยบัญชรเนี่ยเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆอะค่ะจนถึงจุดหนึ่งก็มาเป็นชินบัญชรเพราะมีนิมิตจากองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยจาก14บทที่ได้มาจากลังกาเนี่ยสมัยนั้นยุครัชกาลที่4ค่ะในสมัยรัชกาลที่4มีการ โรคระบาดอหิวาตกโรคเนี่ยมากพระองค์ท่านก็เลย ได้รู้สรรพคุณว่าพระคาถาชินบัญชรในใครแต่งแล้วท่านก็เลย เชิญสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยเข้าไปในพระราชวังซึ่งพระพุทธจารย์โตเนี่ยท่านมาได้เป็นบทที่15ก็เพราะว่า14บทมาจากลังกาแล้วนะคะในท่อนสุดท้ายท่อนที่15เนี่ยตามที่วิทยากรคนนี้เล่าให้ฟังก็คือว่า เป็นนิมิตจากองค์พรหม ชินะปัญชระ ท่านมานิมิตให้แล้วก็สมเด็จพระพุทธจารย์โตเป็นคนถ่ายทอดลงไปตัวหนังสือในบทที่15นะคะบทสุดท้ายก็เหมือนกับเป็นบุญบารมีขององค์พรหมเทพลงมาช่วยแล้วปรากฏว่าก็มีการเริ่มใช้จากล้านนาแล้วก็บุเรงนองอะค่ะของพม่าก็เริ่มมาไปใช้ว่าแบบว่าคือมันเป็นคาถาปกปักรักษาตัวเราและเมืองอะให้รอดพ้นเหมือนเป็นกำแพงแก้วคล้ายๆพี่จะเรียกว่าอะไรเนาะคล้ายๆยันเกาะเพชรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะอันนั้นพี่ไม่ค่อยทราบกรรมวิธีเท่าไหร่ ปกปักรักษาค่ะปกปักรักษาจากภัยพิบัติพยันตรายแล้วก็พอพระองค์ท่านรัชกาลที่4ท่านทราบท่านก็ให้เข้ามาแล้วก็ให้ประชาชนเริ่มสวด ทำให้คนเป็นโรคอหิวาตกโรคในสมัยโบราณนะคะก็เหมือนกับมีจำนวนน้อยลงอันนี้คือตามที่เล่าขานกันมานะคะ ถ้าท่านที่ไม่ได้เชื่อหรือว่ามองดูแล้วมันเหลือเชื่ออันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเพราะช่องของพี่ก็เป็นอะไรที่ ButterflyJOY เป็นอะไรที่เล่าจากประสบการณ์จริงไม่ได้อิงจากสิ่งใดแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นการรู้ด้วยตัวพี่เองแล้วก็ หลากหลายข้อมูลที่นำมาก็พยายามมากลั่นกรองซะก่อนก่อนที่จะปล่อยข้อมูลออกมานะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ สิ่งใดที่พี่นำมาเผยแผ่คือถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่จะไปพัฒนาตัวเองกลับมาที่พระคาถาชินบัญชรต่อการสวดที่ถูกต้องอย่างที่บอกนะคะข้อ1ก็คือนโมตัสสะอย่างที่2อาราธนาศีลอย่างที่3ก็คือเริ่มสวดด้วยบทที่มี ปุตตกาโมละและต่อด้วยชินาปัญชละมชัมหิไปจน จนจบบทนะคะ เสร็จแล้วก็มีคำถามว่าแล้วสวดสักกี่บทล่ะถึงจะดี เขาบอกว่าจริงๆแล้วคาถาชินบัญชรเนี่ยมันแล้วแต่การสวดนะคะว่ามีกำลังสวดแค่ไหนก็สวดไป แต่ว่าแกก็บอกว่าคนรอบตัวที่เริ่มสวดเนี่ยเขาใช้วิธีสวดกันโดยจำนวน 9 จบ แต่ว่าจิตต้องนิ่งนะคะ แล้วก็มีคำถามอีกว่าแล้วสวดย่อๆได้ไหมบอกสวดย่อๆมันไม่ได้เกิดผลอะไร มันเป็นแค่คำพูดที่มันมีจริงๆ แต่มันแปลแค่ว่า ขอระลึกถึงบทสวดพระชินบัญชรด้วยเทอญแค่นั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งการสวดมนต์จริงๆเนี่ยมันคงจะไม่ต้องรีบขนาดนั้น เพราะการสวดชินบัญชรไม่ได้ใช้เวลาเยอะมาก ถ้าเราตั้งใจจริงๆอะค่ะ มันไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกในหนึ่งบทนะคะ แต่ว่า 9 บทอาจจะใช้เวลาสักหน่อยอาทิตย์ละครั้ง แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามันทำได้บ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นพระคาถาที่ปกปักรักษาเราได้จริงๆ อันนี้พี่ยืนยันเลยเพราะพี่เจอหลายครั้งหลายคราเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยมาตลอดจนบางครั้งสมัยก่อนชอบดูหมอดูอะค่ะ ก็ไปดูจนหมอดูหลายคนทักว่าพี่รอดตายมาได้ยังไงอะดวงพี่แบบน่าจะตายแล้วเหมือนโดนแบบคนกลั่นแกล้งคุณไสยพี่โดนคุณไสยหลายรอบมาก แล้วก็มีเพื่อนๆเคยพาไปแบบทำวิธี egg cleanse ค่ะเหมือนเอาไข่มากลิ้งในตัวแล้วแบบของออกมา ซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่แบบไม่เชื่อเลยจริงๆเอาตรงเลยไม่เชื่อแล้วก็คลุกคลีอยู่กับ Black Magic มาตลอดเวลาค่ะเหมือนกับแบบมีคนจะกลั่นแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพระคาถาเนี้ยพอลงลึกไปในสมาธิในจิตจริงๆสำหรับพี่จอยคือถือว่าเป็นพระคาถาที่พี่จะสวดอยู่เมื่อแบบพระคาถานี้ก้องมาปุ๊บพี่จะสวดทันทีบางทีก็3จบบ้าง9จบบ้างบางทีก็ไหลยาวไปจนแล้วแต่เลยอะค่ะจนตัวเองไหวอะค่ะอาจจะ10บ้างบางทีก็ เคยสวดไปเรื่อยๆ108จบก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ใช้เวลานะคะไม่ใช่วันเดียวก็แล้วแต่ว่าเสียงที่มาให้สวดอะไรแบบไหนแล้วเราก็แผ่เมตตาเพราะว่าการที่เราสวดมนต์ในแต่ละวันมันเป็นการสะสมบุญบารมีของเราอะค่ะแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเราจะต้องแผ่เมตตาด้วยบทแผ่เมตตาของพี่จอยที่พี่จอยได้ย้อนกลับไปที่หนังสือเล่มแรกที่พี่ได้ปกเก่าๆอะค่ะอันนี้ขอมาเผยแผ่ต่อละกันไม่แน่ใจว่าปัจจุบันยังมีการพิมพ์ไหมเพราะเล่มนี้พี่หาไม่เจออีกเลยแล้วก็ มีการย้ายบ้านบ้านน้ำท่วมด้วยค่ะสมัยก่อนมันก็ได้หายไปแต่ว่าพี่จำได้ขึ้นใจเพราะว่าท่องครั้งเดียวนะตอนนั้นแล้วจำได้เลยเมื่อสวดพระคาถาชินบัญชรเสร็จนะคะพี่จอยจะ ปิดท้ายด้วยบทนี้ก่อนก่อนจะไปสวดแผ่เมตตาอื่นๆพี่จะใช้คำว่า พระพุทธมนต์ทุกบท และพระคาถาชินบัญชร ที่ข้าน้อยได้สวดจบลงไปแล้วนั้น ขอให้ไปค้ำชูอุดหนุนพระมหากษัตริย์ประเทศสยามบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติมิตรเพื่อนสารน้อยสัตว์ใหญ่ องค์พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีนางพระธรณีนางพระคงคาพระยายมราชนายนิริยบาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่และบริวารทั้งหลายวีระกษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์จงปกป้องมวลมนุษย์แห่งประเทศสยามของเราให้รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายผลร้ายที่จะเกิดแก่ประเทศไทยจงกลายเป็นผลดีขอให้ข้าพเจ้าปราศจากโรคาพยาธิคิดทำการสิ่งใดในทางที่ดี จงสำเร็จด้วยดีตามเจตนาทุกประการเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธมนตุบท และพระคาถาชินบัญชร จงดลบันดาลให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งในอดีต ปัจจุบัน อนาคต จงเป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกันเทอญ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย และจากนั้นพี่ก็จะสวดเมตตา แผ่เมตตาต่อ เช่น ให้ตัวเองก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วต้องอย่าลืมเลยนะคะว่าต้องให้เทวดาประจำตัวเราก่อน เพราะเราเกิดมาเราจะมีเทวดาปกปักรักษา พี่จะต่อด้วยบท Ahaṃ sukhito homi, niddukkho homi, avero homi, abyāpajjho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. แล้วเราก็บอกอาราธนาตัวเราค่ะ ขอให้บุญเนี้ย พอถึงตัวเราเสร็จเราต้องแผ่บทต่อไปก็จะเป็นบทของให้ญาติมิตรมารดานะคะ ก็คือ Mātāpitūnaṃ hontu ค่ะ Sukhitā hontu mātāpitaro. Idaṃ ñātakānaṃ hontu, sukhitā hontu ñātakā. Idaṃ garupaccayā cari Idaṃ garupaccayācariyāni ก็คือให้พ่อแม่ พี่จำภาษาบาลีไม่ได้ขอโทษ เพราะพี่ชอบพูดเป็นภาษาไทย ขอให้บุญบารมีนี้ถึงบิดามารดา ญาติมิตร ครูบาอาจารย์ เพื่อนสนิท สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ เปรต วิญญาณทั่วไปสัญจรหรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย มิตรศัตรู ผู้เคยช่วยเหลือ ผู้เคยเกื้อกูล ทุกภพทุกชาติ ในจิตที่ข้าพเจ้าได้เกิดมาแล้วนั้น ขอนำบุญบารมีของข้าพระพุทธเจ้านี้ แผ่ไพศาลไปทั่วทั้งจักรวาลอนันตจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัย เทวดาอารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังแห่งจักรวาลทั้งมวล ขอจงได้รับซึ่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ระลึก ได้สวดนี้ด้วยเทอญ หากท่านใดที่มีจิตวิญญาณที่ติดอยู่ที่ดวงใด และต้องการบุญบารมีของข้าพเจ้า ขอให้ท่านเหล่านั้นได้ไปจุติในภพภูมิที่ดีขึ้น ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขอคุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัย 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 และปราศจากภัยอันตรายใด ๆ สิ่งใดที่จะเกิดขอให้เป็นผลดีแก่ประเทศสยาม จากนี้สืบต่อไปเบื้องหน้าด้วยเทอญ วันนี้คงมาแบบแบ่งปันเรื่องพระคาถาชินบัญชรกันนิดนึงแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุข มีสติในทุกๆวัน สวัสดีจ้ะ